สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับกิฟอีกแล้ว วันนี้แม่บ้านบ้านนอกอย่างเราก็พาลูกมาซื้อของนะคะ เจอโมชิโมชิก็มาเจอกับคอลเลกชันของเดือนนี้เลย Back to School ด้วยความที่เป็นโมชิโมชิของก็จะมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นดินสอยางลบปากการวมถึงสมุดโน้ตที่มีหลายขนาดมาก แน่นอนว่าร้านโมชิโมชิไม่ได้มีเฉพาะเครื่องเขียนอย่างเดียวนะคะ มีพวกของใช้ตุ๊กตาเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า แล้วก็จะมีพวกเทปสติกเกอร์ที่มีความน่ารักปุ๊กปิ๊กเยอะมาก เยอะไปหมด ของใช้ไอทีก็มีนะ พวก ยู เอส บี โคมไฟ แล้วยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือมีพวกครีมสกินแคร์ต่างๆ เครื่องสำอางน้ำยาทาเล็บ hand cream ก็มีนะ แล้วก็มีเครื่องครัวต่างๆ ที่มีความน่ารัก แล้วก็แบบของที่ใช้ในห้องน้ำก็มีเยอะมาก เปิดคลิปมาด้วยความพูดเยอะนะ แต่เดี๋ยวเราจะไม่พูดแล้ว เราจะไม่พากแล้ว เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูว่าที่โมชิโมชิมีอะไรขายบ้าง นี่เหมือนแบบถ่ายไม่หมดนะ เอาจริงสาขานี้เป็นสาขาที่มีของเยอะมาก ก็คือสาขาเดอะมอลล์โคราชนะจ๊ะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมว่าของเยอะมากจริงๆ ถ้าจะพากทั้งคลิปก็คือไม่ไหว ปล่อยให้เพื่อนจอยๆไปในคลิปแล้วกัน ไปเลือกดูกันนะคะ ถ้าใครแบบ เออ ชวนลูกไปหรือว่าลูกชวนไปนะ มีของน่ารักน่ารักล่อตาล่อใจเยอะมาก สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ